เรียนท่านประธานในพิธี ข้าพเจ้านายสิงหเดชฤทธิ์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการโรงเรียนมุกดาหาร รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งและขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้สละกรุณาเวลา มาเป็นประธานในพิธีกิจกรรมค่ายภาษา และวัฒนธรรมจีนโรงเรียนมุกดาหาร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้ โดยศูนย์การเรียนการสอนภาษาจีนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ มีนักเรียนโรงเรียนมุกดาหารแผนการเรียนภาษาจีน เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน นักศึกษาชาวจีน นักศึกษาสาขาภาษาจีนมหาวิทยาลัยเกริกจำนวน สิบเอ็ด คน วิทยากรจำนวน เก้า คน นำโดยอาจารย์มา จงอี้ อาจารย์ประจำสาขาวิชาภาษาจีนคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกริก ซึ่งในการจัดค่ายครั้งนี้ มหาวิทยาลัยเกริกได้ให้การสนับสนุนงบประมาณ ด้านค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสถานที่การจัดกิจกรรมทั้งหมด โดยมีวัตถุประสงค์ ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกทักษะ และเรียนรู้ภาษาจีน สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ สอง เพื่อให้นักเรียนสามารถนำความรู้ การจัด เข้ากลุ่มกิจกรรมไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาการเรียนรู้ของตนเองให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น สาม เพื่อให้นักเรียนมีความพร้อมด้านภาษาจีน และวัฒนธรรมจีนในการเข้าสู่สากลโลก ได้อย่างมีคุณภาพ โดยมีกิจกรรมให้เรียนได้ปฏิบัติตามฐานต่างๆดังนี้ หนึ่ง ฐานภาษาจีนเพื่อการสื่อสาร สอง ภาษาจีนเพื่อการท่องเที่ยว สาม การเขียนพู่กันจีน สี่ ศิลปะการต่อสู้แบบกังฟู และ ห้า การทำอาหารจีน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเรียนเชิญท่านได้กรุณาเปิดกิจกรรมค่ายภาษาจีนและวัฒนธรรมจีนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และให้ข้อคิดข้อเสนอแนะแก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ขอเรียนเชิญครับ
คณะครู บุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนมุกดาหาร แล้วก็ ลูกๆนักเรียนที่รักทั้งหลาย ครูรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิด กิจกรรมค่ายภาษาจีน และวัฒนธรรมจีนของโรงเรียนมุกดาหารประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันนี้ จากการกล่าวรายงานของประธานคณะกรรมการดำเนินการจัดกิจกรรม ทำให้ทราบถึงวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมค่ายในครั้งนี้ ต้องขอชื่นชมทางคณะ ครูกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งห้องเรียนที่เปิด ภาษาจีน และก็คณะครูทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมคิดร่วมวางแผน และร่วมกันจัดกิจกรรมอันเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนานักเรียน ให้ได้เรียนรู้ ภาษาและก็วัฒนธรรมจากผู้ที่มีประสบการณ์ตรง ทราบว่าในพิธีเปิดก็จะมีการถ่ายทอดไปยังประเทศจีนด้วย ก็ต้องขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยเกริกนะครับที่ได้ ให้ความอนุเคราะห์ ทั้งในส่วนของงบประมาณในส่วนของบุคลากรในส่วนของคณะวิทยากร ตามที่เราได้ ลงนามข้อตกลงร่วมกัน นะครับซึ่ง ภาษาจีนนับว่าเป็นภาษาที่มีความสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการพัฒนาประเทศชาติทางด้านเศรษฐกิจในยุคปัจจุบันนี้ นะประเทศจีนเป็นประเทศที่ มีความเจริญทางด้านเศรษฐกิจที่ทั่วโลก ให้ความสำคัญ ในการที่จะติดต่อค้าขายกับประเทศจีน เพราะฉะนั้นพวกเราในฐานะที่จังหวัดมุกดาหาร เป็นจังหวัดที่อยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษ ซึ่งเราจะต้องมีการค้าขายกับต่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อยู่ใกล้เราก็ประเทศลาวประเทศเวียดนามแล้วก็ประเทศจีน นะซึ่ง อยากจะฝากลูกๆทุกคนนะที่ได้มีโอกาสได้เรียนรู้ ใน วัฒนธรรมและก็ภาษาของประเทศจีนถือเป็นโอกาสที่ดีกว่าหลายๆโรงเรียน ถือเป็นโอกาสอันดีกว่าคุณครูที่นั่งอยู่ข้างๆพวกเราด้วยซ้ำนะครับพวกเราที่ยืนอยู่ตรงนี้นี่ถ้าพูดถึง การเรียนรู้ด้านภาษาในยุคปัจจุบันนี่สู้พวกเราไม่ได้ แล้วก็โรงเรียนก็พยายามที่จะ หาเครือข่ายในการที่จะ มาร่วมกันพัฒนาเยาวชนของจังหวัดมุกดาหาร ขอบคุณทางนักศึกษาและก็ทางอาจารย์จาก มหาวิทยาลัยเกริก ที่เห็นพิธีกรแนะนำตัว ฟังนามสกุลคุ้นๆ เหมือนนามสกุลของคนจังหวัดมุกดาหารก็เลยถามคุณครูกิ่งแก้ว ว่าเป็นนักเรียนที่อยู่บ้านใกล้ๆตรงนี้ ต้องขอชื่นชม นะพวกเรามามาร่วมกันพัฒนาบ้านเรา การพัฒนาที่จะเกิดประโยชน์สูงสุดก็คือ การพัฒนาคนนี่แหละ ก็ ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการดำเนินการขอบใจลูกๆทุกคน ก็หวังว่าการจัดกิจกรรมที่นี่สองวัน คงจะทำให้พวกเราได้เรียนรู้อย่างมีความสุข แล้วก็นำเอาความรู้ที่ได้ไปพัฒนาตนเอง นะไปประยุกต์ใช้ ในการดำเนินชีวิตต่อไป นะขอขอบคุณ มหาวิทยาลัยเกริกอีกครั้งหนึ่งนะครับบัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้วก็ขอเปิด ค่าย ภาษาและวัฒนธรรมจีน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของโรงเรียนมุกดาหารณบัดนี้ขอบคุณครับ
啊，可以了。嗯，嗯，สวัสดีครับ 尊敬的穆达汗的校领导牛老师和各位老师同学，大家好。
ก็อาจารย์ก็ สวัสดีน้องๆนักเรียนค่ะ แล้วก็คณะผู้บริหารโรงเรียนมุกดาหารค่ะ
呃，很高兴通过线上参加本次活动。
อาจารย์บอกว่ามีความสุขมากที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานถึงแม้ว่าจะเป็นการร่วมงานแบบออนไลน์ค่ะ
呃，我现在在中国山东啊。
ตอนนี้อาจารย์อยู่ที่ประเทศจีนค่ะมณฑลซานตง
呃，孔子出生的地方。
เป็นที่ที่ท่านขงจื๊อเกิดที่นั่นค่ะ
呃，这两年我们一起联合搞过来过山东的秋令营活动。
老师，老师再讲一遍，刚才网不太好。
呃，这两年我们格勒大学和穆大汗学校联合组织过来山东的秋令营活动。
ค่ะก็ในระยะเวลาสองปีที่ผ่านมาค่ะ คือทางอ่าทางเราทางมหาวิทยาลัยของเราก็ได้มีการร่วมมือกับทางโรงเรียนมุกดาหารค่ะจัดค่ายไปที่มณฑลซานตงค่ะค่ายภาษาจีน
还有线上夏令营活动。
ค่ะแล้วก็ยังมีเป็นค่ายแบบออนไลน์ค่ะรูปแบบออนไลน์
得到了中国侨联和山东侨联的大力支持。
ค่ะเป็นความร่วมมือระหว่างในส่วนก็เป็นของประเทศไทยค่ะแล้วก็ประเทศจีน
呃，通过不断的了解中国文化，将有利于大家更好的学习中文。
ก็อาจารย์เห็นว่าแบบนี้ค่ะเป็นวิธีที่เราจะสามารถแบบว่าเรียนรู้วัฒนธรรมซึ่งกันและกันได้ค่ะ
呃，这几年我们格勒大学也努力的为我们泰国学生塑造学习中文的环境。
ค่ะก็ไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้มหาวิทยาลัยเกิดของเราค่ะพยายามหาโอกาสหรือว่าแบบมีหาโอกาสดีๆให้นักเรียนหรือนักศึกษาของมหาวิทยาลัยของเราค่ะได้เรียนภาษาจีนในสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นค่ะ
中国学生也越来越多。
นักนักศึกษาจีนของเราก็เพิ่มขึ้นมากทุกวันค่ะ
呃，去年我们中国留学生达到了三千多人。
ในปีที่แล้วค่ะมหาวิทยาลัยของเรามีนักศึกษาจีนค่ะทั้งหมด สามพัน คนค่ะที่เดินทางมาเรียนที่มหาวิทยาลัยของเรา
促进了中泰两国的教育发展。
เป็นเหมือนช่วยทำให้ทั้งการศึกษาทางประเทศจีนแล้วก็การศึกษาทางประเทศไทยค่ะมีความก้าวหน้าและพัฒนาที่ดีขึ้นค่ะ
也为泰国教育部门搭建了一座桥梁。
แล้วก็ได้มีทำความร่วมมือกับกระทรวงศึกษาธิการของไทยค่ะ
希望我们穆达汗学校的学生努力学好中文。
ก็อาจารย์ก็หวังว่าน้องๆที่มาในวันนี้ก็จะเรียนภาษาจีนกันเก่งๆแล้วก็แบบพูดภาษาจีนกันเก่งๆ
我们格勒大学也会大力支持穆达汗学校的中文教育发展。
มหาวิทยาลัยของเราค่ะก็พร้อมสนับสนุนโรงเรียนมุกดาหารในเรื่องของการพัฒนาการเรียนภาษาจีนค่ะ
希望我们每一位学习中文的小小外交官有机会来格勒大学学习。
อาจารย์หวังว่าจะได้พบน้องๆค่ะที่มหาวิทยาลัยเกิดมาเรียนภาษาจีนที่มหาวิทยาลัยเกิดของเราค่ะ
学习中文授课的专业，而不是仅仅学习中文。
ก็ที่มหาวิทยาลัยของเราค่ะไม่ได้มีแค่สาขาภาษาจีนอย่างเดียวเรายังมีเป็นหลักสูตรภาษาจีนให้น้องๆเลือกเรียนกันอีกหลากหลายสาขาเลยค่ะ
也希望大家有机会来到中国，来到山东。
แล้วก็มีโอกาสก็อยากให้น้องๆค่ะไปประเทศจีนไปแลกเปลี่ยนหรือว่าจะไปที่ซานตงก็ได้เหมือนกัน
现在中国的疫苗也已经到达了泰国。
ตอนนี้วัคซีนของประเทศจีนค่ะตอนนี้ก็ส่งมาที่ประเทศไทยแล้วค่ะเรียบร้อย
我也在中国打完了。
ตัวอาจารย์เองอยู่ประเทศจีนตอนนี้ก็บอกว่าได้รับการฉีดวัคซีนแล้วเรียบร้อยค่ะ
希望疫情早点过去。
ก็อาจารย์ก็บอกว่าก็อยากให้โควิดหมดไปไวๆค่ะ
还是非常感谢穆大汗学校的领导对于中文教育的发展和我们格勒大学的支持。
ค่ะก็ขอขอบคุณท่านคณะผู้บริหารโรงเรียนมุกดาหารอีกครั้งที่ให้การสนับสนุนทางด้านการเรียนภาษาจีนค่ะแล้วก็ให้การสนับสนุนกับมหาวิทยาลัยเกิดเป็นอย่างดีค่ะ
我自己也会为穆大汗学校的中文教育发展贡献自己的力量。
อาจารย์ฉีก็บอกว่าทางด้านการเรียนภาษาจีนมีอะไรท่านก็จะสนับสนุนเต็มที่ค่ะช่วยเหลือเต็มที่
最后，祝大家学习进步，中文越来越棒。
สุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขอบอกว่าให้น้องๆค่ะทุกคนเรียนหนังสือเก่งๆภาษาจีนเนี่ยได้คะแนนดีๆกันทุกคนค่ะ
嗯，谢谢大家。
ครับก็ขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้บริหารมหาวิทยาลัยเกริกด้วยนะครับ ครับผม
呃，大家好，我叫张娟王，我来自中国甘肃，然后我的泰语小名叫扎。
ครับผมนายกฤษดาเทพมงคลครับมาจากโรงเรียนมุกดาหารครับ
ผมนายสเตฟาน ซีเบิร์ต มาจากโรงเรียนมุกดาหารครับ
อันนี้เป็นครั้งแรกของผมนะครับก็ตื่นเต้นครับไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างครับ
ตื่นเต้นครับกับการแสดงเปิดตัวทุกอย่างครับผม
ผมว่าเป็นการเรียนรู้ภาษาจีนนะครับ แล้วก็ได้ทำกิจกรรมต่างๆ ที่เอาไปประยุกต์ใช้ได้ครับ
ได้รู้จักเอ่อเพื่อนๆต่างโรงเรียนแล้วก็ได้ภาษาจีนเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะฮะ
พี่ๆมอเกิกก็น่ารักดีครับให้คำแนะนำที่ดีครับ ผมอยากให้มอเกิก แบบมีกิจกรรมอย่างนี้สู่รุ่นต่อๆไปครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อกิ่งแก้วมิตรวิจารณ์นะคะ เป็นครูสอนภาษาจีนที่โรงเรียนมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร เป็นหัวหน้าศูนย์การเรียนการสอนภาษาจีนนานาชาติ ระหว่างโรงเรียนมุกดาหารกับมหาวิทยาลัยเกริกค่ะ การจัดค่ายในครั้งนี้นะคะเรามีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้สัมผัสกับภาษาและวัฒนธรรมจีนนะคะโดยการฝึกประสบการณ์ทักษะจริงๆนะในการปฏิบัติทักษะต่างๆรวมทั้งได้การการได้สัมผัสกับวัฒนธรรมนะกับเจ้าของภาษาซึ่งในวันนี้มหาวิทยาลัยเกริกนะคะได้ส่งวิทยากรจาก ประเทศจีนนะคะโดยเป็น วิทยากรคนจีนจริงๆมาได้ให้ความรู้นะมาทำกิจกรรมให้กับนักเรียนของเรานะคะ หนึ่งละนะคะเขาได้ความประทับใจนะคะนะที่นอกเหนือจากการได้เรียนรู้ภาษาจีนจากการปฏิบัติจริงแต่สิ่งที่ได้ ได้มากกว่านั้นก็คือเขาได้เรียนรู้ทักษะชีวิตในการอยู่ร่วมกับบุคคลอื่นนะคะรวมทั้งพี่ๆจากสถาบันมหาวิทยาลัยเกริกนะคะที่จะใช้ชีวิตร่วมกันในสองวันนี้นะคะในปีการศึกษาหน้านะคะซึ่งจริงๆแล้วในปีการศึกษานี้เนี่ยเป็นปีการเป็นปีที่สองแล้วนะคะความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยเกริกกับโรงเรียนมุกดาหารทางด้านการจัดการเรียนการสอนภาษาจีนด้านการจัด กิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะ พัฒนานักเรียนทางด้านภาษาจีนเนี่ยนะคะเราเริ่มมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะค่ายเราประสบความสำเร็จมากพอมาปีนี้นะคะประสบความสำเร็จนะเป็นเท่าตัวแล้วเราก็คาดว่าปีหน้านะคะปีการศึกษาหน้านะคะนะในเรื่องของการจัดค่ายความร่วมมือระหว่าง โรงเรียนมุกดาหารกับมหาวิทยาลัยเกริกนะคะจะยิ่งเพิ่มศักยภาพยิ่งขึ้นให้กับนักเรียนของเราค่ะทางด้านภาษาจีนค่ะ
这些年，一个人，风也过，雨也走，有过泪，有过错，还记得坚持什么？真爱过，才会懂，会寂寞，会挥手，总有梦，总有你在心中。朋友一生一起走，那些日子不再有。一句话，一辈子，一生情，一杯酒。朋友不曾孤单过，一生朋友你会懂。还有伤，还有痛，还要走，还有我。
这些年，一个人，风也过，雨也走，有过泪，有过错，还记得坚持什么？真爱过才会懂，会寂寞，会挥手，总有梦，总有你在心中。朋友一生一起走，那些日子不再有。一句话，一辈子，一生情，一杯酒。朋友不曾孤单过，一生朋友你会懂。还有伤，还有痛，还要走，还有我。朋友一生一起走，那些日子不再有。一句话，一辈子，一生情，一杯酒。朋友不曾孤单过，一生朋友你会懂。还有伤，还有痛，还有。